พี่ถ่ายวิดีโออยู่ เดี๋ยวไปลง YouTube ไปดีป่ะ
ถ่ายนี้ให้ก่อน อุ้ยสวยด้วย อุ้ยสวยอ่ะ ไปอย่าเอานี้มาใกล้ดิ เออ เอาไหม
น้องโฟเต้นอยู่นั่นน่ะน้องโฟอะ เข้านู้นไป ไปเดินไปหาคุณแม่ไป
เอา
เดี๋ยวไปนะ ไป
เข้าไหนอะ เปิดได้เลยเหรอเปิดได้เลย
มากัน
เนี่ย
ขึ้นชิงช้าสวรรค์ติดแอร์มีแอร์ด้วย นั่งลง
นะครับต้องการความช่วยเหลือปุ่มสีแดงตรงกลางนี้นะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แจนแล้วก็พี่บัสแล้วก็ น้องอะไรคะ น้องอะไร
น้องโฟ
ตอนนี้เราอยู่ที่เอเชียทีคนะคะและเอเชียทีคนั่นเองนะคะ ตอนนี้ พวกเราสามคนนะคะ อยู่บนชิงช้าสวรรค์โอ๊ยตื่นเต้นมากๆเลยทุกคน เดี๋ยว ข้างล่างดูเขาเล่นอะไรกัน
จะไปแล้ว
เก็บบอร์ด
จะไปแล้ว
ว้าว เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะทุกคนอุ้ยเห็นเรือด้วยเห็นไฟอุ้ยสวยมากๆเลยค่ะ
โอ้ ว้าว
นี่นะคะ มองได้ทั่วไปหมดเลย ดูรอบๆสิคะ แบบ ตึกเหมือนตึกอยู่ต่ำกว่าพวกเราเยอะเลยนะคะอุ๊ยพวกเราอยู่สูงมากๆเลยอุ้ยตื่นเต้นเสียวด้วย
ตื่นเต้น
น้องโฟตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะ
มีบ้านผีสิงเดี๋ยวเราไปเล่นบ้านผีสิงต่อ
ไม่ค่ะ ให้พี่บาสไปคนเดียวเลย
จะไม่ถ่ายรูปอ่ะ
ฮะ
เอากล้องมาถ่ายเอา ไม่เอากล้องถ่ายแอปมา
อะไรอ่ะ
มาครับ มีแอร์ด้วยทำไมเขาปิดแอร์นะว่าแอร์หนาวมาก อุ้ยแอร์หนาวอ่ะเขาปิดไว้หมดเลย เปิดแอร์ก่อน แอร์หนาวมาก
เอากล้องผ่านแอปหรือไม่ผ่าน
เอาไม่ผ่านแอป
โอ้ค่ะคนหล่อ
เพราะว่าไปได้เป็น night mode ไง ดูข้างล่างครับเขาเล่นกัน เป็นลานสเก็ตบอร์ด
ว้าว
ว้าวคน
ว้าว
เล่นสเก็ตบอร์ด
เล่น บอร์ด
โอ้ยแอร์เย็นมาก
ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายวิดีโอเจ้าของ
เป็นไงบ้างคะพี่บาส
สนุกครับสบายนั่งสบาย แอร์เย็นฉ่ำ
เฮ้ย นี้อยากได้อยู่เลย เอา
เย็นช่ำช่ำช่ำ
อะไรเดี๋ยว
ดูนะคะว่าถ้าพี่บาสอยู่ต่อหน้ากล้องและให้พี่บาสเป็นพิธีกรพี่บาสจะมีเทคนิคการพูดยังไงบ้าง
น้องโคค่ะ น้องโคค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะที่พี่บาสได้ขึ้นมาบนชิงช้าสวรรค์ที่เอเชียทีคในวันนี้
น้องโคค่ะ
น้องโฟบอกว่าสนุกค่ะ
อยากถามความรู้สึกของพี่บาสบ้างอะค่ะ
ความรู้สึกก็ ก่อนขึ้นมาก็จะต้องควักกระเป๋าแล้วก็เสียตังค์นะครับ จ่ายคนเดียว เหมือนเดิม <laughs> ก็วันนี้มาก็เดินทางด้วยรถไฟฟ้านะครับ มา ดึกๆก็ไม่ต้องเติมน้ำมันรถไม่ติดถนนโล่งๆอยู่กันที่คูบอน
มาอยู่ข้างบน
ขับรถมาก็ไม่นานเพราะว่ารถมันไม่ติดครับ ดึกๆก็คนเที่ยวน้อยแดดไม่ร้อน ชอบขับรถเที่ยว กรุงเทพตอนกลางคืน
น้อง
โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวที่ ไปหากินข้าวแถวเยาวราช เดี๋ยวทริปหน้า เจอกันแน่ครับผมสวัสดีครับ มา เต้นข้าวป้าได้ไหม
จะรีบไปไหนคะยังไม่ปิดรายการเลยสวัสดีกันแล้ว
ชิงช้าสวรรค์ค้าง ชิงช้าสวรรค์ค้าง
นี่คืออะไรเอ่ย <laughs> อันนี้คือปิดเลยใช่ไหม
ปิดโทรศัพท์ก่อน
ใช่
เดี๋ยวขอ ตัว